ครับสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินเราเปิดให้บริการมากว่า 2 ปีแล้วนะครับใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับผมกับโปรโมชั่นใหม่นะครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของคุณในวันนี้รับทันทีเลย50 US ดอลลาร์ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับที่50 US ดอลลาร์ สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับเราไปดูดัชนีในตลาด Wall Street กันก่อนเลยครับว่าในคืนที่ผ่านมามีลักษณะการเคลื่อนไหวอย่างไรโดยในส่วนของดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวติดลบไป 0.49% S&P 500 ปรับตัวติดลบ 0.38% ในขณะที่ NASDAQ นะครับเคลื่อนไหวไปมาคงที่เท่าเดิม 0% ครับดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์เนื่องจากนักลงทุนนะครับขออภัยครับปิดลบในวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์เนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครนโดยล่าสุดแล้วสหรัฐเนี่ยได้สั่งย้ายสถานทูตอเมริกันในกรุงเคียฟไปยังพื้นที่ฝั่งตะวันตกของยูเครนแล้วนอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงกดดันจากการที่นายเจมส์บุลลาร์ดประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาเซนต์หลุยส์สนับสนุนให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อครับ นักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครนหลังจากที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐและอังกฤษเตือนว่ารัสเซียเนี่ยพร้อมที่จะบุกยูเครนได้ทุกเมื่อขณะที่รายงานล่าสุดระบุว่านายแอนโทนีบลิงเกนรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐได้ทำการสั่งย้ายสถานทูตอเมริกันในกรุงเคียฟไปยังเมืองลวิวนะครับซึ่งอยู่ทางตะวันตกของยูเครนเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนยูเครนนั้นมีความตึงเครียดอย่างมาก ตลาดได้รับแรงกดดันมากขึ้นนะครับเมื่อนายเจมส์บูลาประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์กล่าวในการให้การสัมภาษณ์กับสำนักข่าว CNBC ในช่วงเวลา 20:30 น.ของคืนที่ผ่านมาว่าเฟดจำเป็นที่จะต้องถอนมาตรการผ่อนคลายทางการเงินเร็วกว่าที่คาดไว้เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นมากกว่าคาดโดยการแสดงความเห็นดังกล่าวมีขึ้นหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายบุลาดได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับตลาดด้วยการกล่าวว่าเฟดควรจะปรับขึ้นดอกเบี้ย 1% ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ครับทีนี้เรามาดูการคอมเมนต์ของนักวิเคราะห์กันบ้างครับคุณแซมสโตวอลนะครับนักวิเคราะห์จากบริษัท CFRA Research กล่าวว่า ตลาดถูกกดดันจากการที่เจ้าหน้าที่เฟดสายเหี่ยวอย่างนายบูลาดได้แสดงจุดยืนชัดเจนว่าต้องการให้เฟดเร่งขึ้นดอกเบี้ยหลังตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 40 ปีอย่างไรก็ดีครับคุณสโตวอลเนี่ยมองว่าสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครนอาจเป็นปัจจัยลบต่อตลาดแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นเนื่องจากในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้ภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยนั่นก็คือการคอมเมนต์ของนักลงทุนนะครับทุกท่านเอาละครับทีนี้เราไปดูการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบกันบ้างนึกว่าจะไม่ฟื้นแล้วนะครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า 7 ปี ในคืนที่ผ่านมาท่ามกลางความกังวลที่ว่าสหรัฐและชาติตะวันตกอาจคว่ำบาตรรัสเซีย หากรัสเซียตัดสินใจบุกโจมตียูเครน ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกน้ำมันจากทางรัสเซียครับ จอห์น คิลดัฟ นักวิเคราะห์จากบริษัท Again Capital กล่าวว่า ตลาดน้ำมันยังคงอ่อนไหวอย่างมากต่อสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครน เนื่องจากรัสเซียเป็นหนึ่งในผู้ผลิตน้ำมันและก๊าซรายใหญ่ของโลก โดยความกังวลที่ว่ารัสเซียอาจจะถูกชาติตะวันตกคว่ำบาตรหากตัดสินใจบุกยูเครน ได้ผลักดันให้ราคาน้ำมัน WTI พุ่งขึ้นใกล้แตะระดับ 100 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลสำหรับสถานการณ์ล่าสุดนะครับก็อย่างที่กระผมได้มีการรายงานกันเอาไว้ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศได้มีการสั่งย้ายสถานทูตครับทางด้านของนายแจ็ค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐเตือนให้ชาวอเมริกันออกจากประเทศยูเครนทันที พร้อมกับคาดการณ์ถึงเหตุการณ์ร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นในรัสเซียนะครับขออภัยครับในยูเครนหากว่ารัสเซียเนี่ยตั้งใจที่จะบุกจริงๆหากรัสเซียนำกำลังทหารบุกยูเครนก็คาดว่ารัสเซียจะเริ่มระดมยิงมิสไซล์และก็โจมตีด้วยระเบิดจำนวนมาก จากนั้นกองกำลังภาคพื้นดินจะบุกเข้าโจมตีตามแนวชายแดนต่างๆ ซึ่งจะทำให้พลเรือนจำนวนมากตกอยู่ท่ามกลางดงกระสุน นายซัลลิแวนได้กล่าวไว้นะครับในการให้การสัมภาษณ์กับรายการ The State of Union ของสถานีโทรทัศน์ CNBC นะครับขออภัย CNN เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับนักทุน ทีนี้เราไปดูกันที่ราคาทองคำกันครับว่าปรับตัวนะครับขึ้นทำไฮใหม่ไปในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับระดับสูงสุดตกอยู่ที่ประมาณ 1,873 เกือบๆ 74 เลยทีเดียว สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 3 เดือนนะครับในคืนที่ผ่านมาเนื่องจากนักลงทุนยังคงเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างชาติตะวันตกและก็รัสเซียในประเด็นของยูเครนครับ โดยภาพรวมนะครับก็ยังคงเป็นเรื่องของรัสเซียยูเครนเหมือนเดิมที่มีความไม่ชัดเจนจากฝั่งของยูเครนก่อนหน้านี้นะครับที่กับผมได้เคยลงข่าวไว้ว่าเขาออกมาบอกว่าเขาอาจจะไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้นะครับเพราะว่าอาจจะช่วยยุติสงครามนี้ได้แต่ไปไปมาๆครับนักทุนในช่วงประมาณสัก 2 ทุ่ม 3 ทุ่มมีข่าวรายงานหมายว่ายูเครนเปลี่ยนใจแล้วนะครับนักทุนก็คืออยากจะกลับเข้าไปเป็นสมาชิกของนาโต้แล้วทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยก็ออกมากล่าวตอบโต้เช่นเดียวกันว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่รัสเซียจะพึงพอใจอ้าวละสิครับแสดงว่าประเด็นดังกล่าวยังไม่จบนะราคาทองคำก็จะยังคงมีแรงสนับสนุนต่อไปให้นักลงทุนได้ติดตามนะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ